เราบูแต่เอจะไม่นบูแต่เอ
ไปเองได้ไหมอ่ะ น้องบุไฟสวยไหมไฟสวยไหม
เราบู ว้าว
ว้าวไฟสวยเลยฮะ
บ้าบ้าแต่
<laughs> ไป เดินข้ามมา
อยากจะมา
อยากจะมาเหรอ
อยากจะมา
อ๋อ
อยากจะมา
อยากจะมา ไป นี่เราไปไหนกันเนี่ยรู้ไหมหนียักษ์ใช่ไหม หนียักษ์ใช่ไหมครับ
แสนอร่อย
นี่
ขนมก็ทอด
เดินทางอย่างนี้
เยอะ
เฮียป๋อเราจะไปไหนคะ
ไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าจะไปกินขนม
<laughs> อย่างเงี้ยหนมไหม ใช่ป่ะ ฮึบว้ายหนียักษ์
ไปนี้ยักษ์
หนียักษ์ดิไป เรามาดูไฟกัน
เรามา
โอ้
ไปเจอแล้ว
เออ นาฬิกาโอ้สวยไหม
ป๊าดู
ดูอยู่
สวย
สวยไหม
สวย
โอ้โห
ต้องมาแล้วลูก มาถ่าย tower เลย
ป๊า
ครับโอ้ย
ป๊าป๊า
โอ้ย
เยอะเลยอ่ะ สวยจัง ไอ้ช่วยจ้า อันนี้ก็มี
นี่ก็สวย โอ้ สวยเลย โอ้
เราบูจะรู้ถ่ายรูปกับเพื่อนบ้าน วันนี้หนูมากินข้าวหา ที่
ที่ตลาดปลา
ที่ตลาดปลา
บกสั่งอะไรไปมองกล้องด้วยดิ
ไข่ปลาแซลมอนล้วน
แต่ปลาแซลมอนล้วนเหรอ ข้างล่างมันเป็นข้าวรู้ป่ะ บุญ ตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรครับ
ร้านแปะดู
ร้านอะไรนะ หมุนมาทำอะไรที่นี่
ตะบุกันเลยอยู่กบดูกบเจออยู่นะ
อ๋อดูกบเต้นอยู่เหรอ อ๋อแล้วมาทำอะไรเนี่ย
มาป้อนข้าวลูก
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศร้าน โบกี น้องบูเอาอะไรนะ
น้ำบูเอาอะไรคะเอาเข้าปากไปลูก เอาสาหร่าย
น้องบูหิวข้าวยัง น้องบูหิวข้าวยังลูก หิวข้าวยังคุยกับกล้องหน่อย
ติดเหงือกอ่ะกินน้ำ
อีกหนึ่ง
น้องบูหิวข้าวยัง หมุนคุยกล้องหน่อยลูกหิวข้าวยัง หิวข้าวยังคะ
อีกใจไหล
<laughs>
อันนี้ระเบิดนี่นะ
ใช่ <laughs> หิวข้าวยัง ยังไม่ได้คำตอบเลย หิวข้าวยัง หิวข้าวยังตุ้ง ตุ้งหิวข้าวยัง
บ้าบ้าตัวเล็กๆ
ทำแรงๆ
ทำแรงๆเหรอ
ดีไหมเอาอีกทีหนึ่งไหมอีกที
เอาอีกทีหนึ่ง
เอาอีกทีหนึ่งได้ไหม
มาแล้วนะครับ แจ่มๆเลย ไหนของอันไหนเมนูไหนของบกลูก บกเมนูไหนของบก
อันนี้
ชี้ก่อนชี้ดีๆ หามา present ด้วยความยิ้มแย้ม
ถือถ่ายรูปเดี่ยวนะ บุญดูพี่โบเขากินอะไรนี่บุญกิน
หมุนเป็นไงหิมะ
พี่มาได้หนูมาก
ชอบป่ะ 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 <laughs> หิมะตกแล้วว้า หิมะตก ชอบไหมชอบไหม
อ้าวโอ้ยคงเปียกเลย โอ้ย ไปเข้า
พูดความจริงค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้เกรงใจ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้เกรงใจ
อ๋อถ่ายนี่อยู่นะ
นี่เลย
หิมะเหรอไหนชี้ให้กล้องดูดิ
นี่ถุงขยะ ไม่เป็นไร เด็กอย่าจัดการ
อ๋อ
ก็ใหญ่
ใครเติมโกโก้
ก้อนใหญ่ๆเลยใช่ไหม อร่อยไหม เอาปากเลอะโกโก้เลยอ่ะ
ไม่ไม่อยู่นะ
<laughs> งือ <laughs> งือ
ใครเติมโกโก้เนี่ย แก้วบุญอยู่ไหนมา
นี่
เอายังไม่หมดเราหมดก่อน
อ้าวแล้วรถคันนี้ของใครเนี่ยคันนี้ของป้าอ้ายโอ้ยมีเขี้ยวเหมือนยักษ์เทนจูเทนงูเลย เอ๊ะใช่ไหม น้องหมุนชมวิวนี่น้องหมุนชมวิว วิวหิมะตกนะ
นี่ ทำไมมีแต่น้ำตาลอ่ะ
หมุนมันยากอ่ะ ไอ้
มาลูกล้างมือนะ
ทำไร ดูอะไรอยู่หมุนดูอะไรอยู่ ดูอะไรอยู่ ถ่ายบ้างถ่ายบ้าง
ปลาบนกิ่งไม้ตรงนี้
สวยจัง
เออ
นี่ปลาใต้น้ำลึกเหรอ
เราอยากไปดูตรงอื่นแล้วอ่ะ
ดูอื่นเดี๋ยวถ่ายกับป้ากัน
ทำไมอ่ะ
นี่ใคร
ไปไปดูตรงอื่น
ตรงนู้น
หมุนไปดูด้วยกันไหม
ไปดูบล็อก support
วันที่30ป่ะ
มีกุ้ง
มาป้าอุ้มไหมมา บกป้าอุ้มป่ะ
กุ้งบิน
กุ้งบิน
กุ้งมันไม่ได้บินนะป้อง
เดี๋ยวเห็นไหม
กุ้งบินแบบ ตรงนี้ก็มี
กุ้งบินแบบนี้
ดีมากดีมาก
ตรงนี้มีปลาใหญ่ด้วยปลาใหญ่ ปลาขนเยอะ เฮ้ยมีกุ้งด้วยตรงนี้
ขอหนูไปดูหน่อย
กุ้งเนี่ยโยน
ไหนกุ้งอ๋อ
กุ้ง
กุ้งบนพื้นแล้วก็กุ้งเดิน
เอ้ยกุ้งสามตัว
กุ้งเลยกุ้งเต้นเงี้ยกลับกรุงเทพลุงทำกุ้งกินกุ้งเต้นเลย
อะไรกุ้งเต้น
เมนู
กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น
ไหนกุ้งเต้นโชว์
กุ้งเต้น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 
เนี่ยกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
สวยจริง
อะไรเนี่ย
กับสีแดง
ปลาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันมีปลาสีแดงกับสีฟ้าเต็มเลยอ่ะ
ใช่ สวยอ่ะ
สวยอ่ะ
ขอหนูถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะ
สวยมาก
ปลาไม่กับปลาคู่ แล้วก็ปลาคู่
ถ่ายแล้วอ่ะถ่าย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ถ่ายช้าๆถ่ายช้า
กุ้งเต้น
ๆถ่ายช้าๆถ่ายช้า
มันคือปลาอะไรคะปลานีออนไหม
ๆสวยไหม เนี่ยถ้าบุ๊กกินข้าวเยอะๆนะ แล้ว
อยากตรงนี้เต็มเลยดิ
ลงไปข้างบนสิ
บ๊ายบายดิ
นี่มาดูกบแบบ
เป็นแต่
หน้าตามันเป็นไง
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่ไง
นี่มาทางหมามา ไม่เห็นก็สอบ
นี่ไงตรงนี้ก็มีตรงนี้
เยอะ
เอาขยับ
เอาขยับอ่ะไปก่อนมาม่าก่อนมาม่าเดี๋ยว
เจ้ากบอ่ะ
อ้าวป้องไม่เห็นอ่ะ
นี่ไงตา
ตายแล้ว
มันยังไม่ตาย
ใช่เหรอ
ตายแล้ว
มันไม่ตายลูกนิ้วมันยังกระดกกระดกอยู่
นี่จริงเหรอ
มันเป็นอย่างนี้ทั้งสองตัวเลยมันจะตาย
ไม่โกหก
ดูสิ หอยหลอดหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ
หมุนดูอะไรอยู่ครับ หมุนดูอะไรอยู่ลูก
แม่อุ้มไหมลูกเมื่อยไหม
เราดูอันนี้
ตัวอะไรยีราฟ
乌龟，不用乌龟，
นี่ก็มีที่ให้เด็กเหยียบด้วยนะ
ฮะ
มีให้เด็กเหยียบ
อ่า
ต้องไอเดีย
อ่ะปารับลงหน่อย
มาไม่ต้องอุ้ม โอ้มีนี่ มีปูด้วยนะโบ๊มีปูด้วย แล้วก็มีนีโม่นีโม่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จัง เฮ้ยปู มัน นี่ไงมันตัวนี้ตัวจิ๋วอันนี้ตัวใหญ่
เอา10 โมงปะ โตคิวสเตย์เนี่ย
กัดให้ดูหน่อยกัดยังไง มันไม่ยอมกัด เฮ้ยเฮ้ยเจ้าตรงนี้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 เลยตรงนี้ตรงนี้ใช่ไม่เห็นไม่เห็นแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
ปลาลายปลา
อะไรมาเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่ ปลาลายเนี่ยปลาลายปลาลาย
ที่ไปยีราฟกับ
ปลามีแต่ปลาแปลกๆอ่ะ
อืม
ไอ้ปากการังหรือเปล่า เฮ้ยมีอยู่ มีหอยด้วย
บก โอ้โห
ไปดูหาเจ๊เจ๊กับพี่โบ
ชอบไหม มานี่บ้างบกมานี่มาบกมานี่ เพิ่งไป สวยจริงอ่ะ โอ้สวยเลยอ่ะ
รู้ไหมอันไหนมันของจริงอันนี้นี่
นี่ของจริง ไปดูเพนกวินกัน ดูเพนกวินกัน
โอ้โหตัวนั้นไม่เหลือแล้วตัวนั้นไม่เหลือแล้ว จนพวกนี้แบบเล่นเกมเสร็จ แล้วเนี่ยสบาย
อุ้ยเป็นอะไรไม่ดูนี่ยกแขนไว้ทำไม บกเห็นยัง
โบ๊กไปไหนแล้วมานี่ลูก
ไปดูเพนกวินผัดขนอ่ะไปไหนอ่ะ
ชอบปูเตะเอง
นั่นไง
ชอบปูเตะเอง
ได้ค่ะไหนขอดูผู้โดยสารท่านที่หนึ่ง
ชอบปูเตะเอง
ได้น้องหมูสบายไหมลูก
หมวกฟ้ามีกล้องถ่ายให้หนูถ่ายเอาไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาไหม
อามา
ถ้าไม่เล่นรถนะ เอารถให้ป้าเล่นได้ป่ะ
เอารถให้ป๊าป๊าได้ไหม เรียกก่อนพี่บกขอครับ พี่บกถ่ายน้องหน่อยลูก รอพี่บกเล่นให้เสร็จก่อนสิลูก
บนเข้าอุโมงค์นะบน เข้าอุโมงค์กันเด็กๆ
ก็
จ้า
ใช่ อุโมงค์อีกแล้วค่ะเด็ก
แล้ว
ๆ ใช่ พร้อมเข้าอุโมงค์หรือยังครับ
เอาหมดแล้ว ก็อุโมงค์
เย้ แสบตาไหมหนู
อีกแล้ว
พอแล้ว
บอก หมุน ทำไมต้องให้มาม่าอุ้มอย่างเดียวป้าอุ้มก็ได้นะ
จะดูว่า
โอ้โหพายุหิมะ
ตบมือให้เขาได้นะเด็ก ลูก บอกเอาอีกไหมยืนกับเจ้ใช่ไหม ยืนตรงนั้นใช่ไหมเอาเหรอ คำเดียวนะแล้วไอนะ อ้าวนู่นตรงนู้น
นี่เด็กๆรอ เด็กๆรอ
คนได้
ทนได้ เฮียเป็นไงเฮีย หนาวเลย
ไม่หนาวไม่ค่อยหนาวเลย
บกล่ะ
บ้องโอเคไหมบอกลุงเป็ด บ้องโอเคไหม
เออป้องโอเคไหม
โอเคไหม
ป้อง โอเคไหมครับ หน้าเหมือนไม่โอเคเท่าไหร่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
หมุนหมุนดูบล็อกดู
ไอ้วิ่ง
เหมือนกัน
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
โอ้ยลม บล็อกชอบตัวไหนบล็อก
นี่ ชอบตัวใหญ่ ใหญ่ดีใหญ่ด้วย
เด็กๆชอบตัวไหน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
ป้องชอบตัวไหน
ต้องชอบตัวเล็กกับตัวใหญ่
เหรอ
บอก bye bye กวินกวิน
อันนี้เลย
โอ้ย โอ้โหดูทาง คือเริ่มน่ากลัว โอ้โห เจ๋งจริง โอ้ดูทางดิ เดี๋ยวนี้มาแล้วโบ๊ก
นี่
ซ้ายมือไง
วางโทรศัพท์สิลูก
วางโทรศัพท์ก่อนลูก ดูกับป๊าป๊ากัน
แล้วเห็นแล้ว
โอ้โห ขับมาคนเดียวนี่คงแบบขับเช้านี้ ว้าว น้องโบ๊ททำอะไรอยู่คะ
ใครคะ
น้องโบ๊ทอ่ะ
หลับ
ดีดี
ก็เลยเอื้อมไปถ่ายข้างหน้าไม่ถึง น้องบก
นั่งถ่ายบรรยากาศอย่างเงี้ยประมาณนี้
คลิปนี้ตัดเสร็จเมื่อไหร่นะ
อีกน่าจะครึ่งปี
เกียว
โยนใส่ลงเป็ด
เฮ้ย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 อย่านะ อย่านะ เฮ้ย
เอา สองลูกติดเลยเหรอ
โยนโยนโอ้ย
ฮะ
เนี่ยนะ หนึ่งจอจ้ะ
โอ้โหเพลินเลย หมุนมาเล่นกับเฮียเปล่า
มาเล่นกับป้องป้องกำลังจะปั้น snowman แต่ไม่เป็นตัวสักที
เออ
เจ๊บ่าว
บ็อกกี้มาสร้างฐานทัพโยนหิมะไหม
เจ๊บ่าว เจ๊บ่าว
ก่อนอื่นเรา มาปั้น snowman ไหม
ปั้นตรงนี้แหละอ่ะดี
ก่อนอื่นต้องปั้นกลมๆก่อนบ็อกกี้ปั้นหัวนะเจ๊ปั้นตัวใช่ไหม
เจ๊บ่าว
เรากี่ชั้นดี
สาม
สามชั้น เฮ้ยเราไปช่วยกันเขย่าต้นไม้นะ
เจ๊ก็อยากโตไหมมั้งไม่
อ่ะฮะ ไป
ไปกันเลย
บ้งจ้ะ
นู่นเหรอ
ไปกันเลย
บ้งเจ็ดอันนี้
ไอ้เฮีย
น้องบูอยาก
เฮ้ย
ไป
ใส่ฮูดด้วย
ไป
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนเหรอ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นยืนกอดเจ๊ไว้ยืนกอดเจ๊ไว้
แล้ว
ว้า
อะไรเนี่ยดูนะแกฉันทำอะไรนะ
ใส่หมูบิน
เอาใหญ่ๆ
เฮ้ยอย่าไปทำของเขาพังดิเขาปั้นไว้ เมื่อกี้เขาปั้นไว้ มกปิดหมวก มกครับปิดหมวกครับ
ได้ไหม
ได้ไหม
เดี๋ยวด้านนี้
ตรงนี้มีรูอยู่
หนูได้
ฮึบ อ้าว
อ้าวบุญ
เอาไม้เสียบไว้ลูก
อ้าว
เอามือติดไว้
อ้าว วางเอาจมูกมาใส่สโน
ไหนไหนเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อย่าดูที่โรงแรม
เยี่ยมมากแล้วข้างหลังหมุนคืออะไรครับ อยากไปเล่นไหม
หนูอยากไปอ่ะ
ไม่ได้แล้วป่วยต้องมาหาหมอนะ
หาหมอก่อน
หาหมอก่อนนะ ลื่นนะจ๊ะ สวยงามนะ โอ้โห
เอาไว้อยากดูอันนี้มา
ภูเขา มาโรงพยาบาล พาบุ๊กบุญมา หาหมอครับ สถานที่แห่งนี้โรงพยาบาล เสียรายละเอียด
หนูถ่ายให้แล้ว
เออขอเยอะๆสิ ฝั่งนี้ด้วย
มา หนูถ่ายอันนี้ให้แล้ว
โอ้สวย สวย
นั่งพิงหน่อยนะเดี๋ยวเบรกแล้วหัวที่อีก
ช่วยกันถ่าย